วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว ปิดประตู
ปิดหน้าต่าง
พร้อมเปิดแอร์ครับ
เฮ้อากาศร้อนแบบนี้ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวจริงๆ
เอาโค้กเย็นๆมาให้ข้า
มีใครเอาอีกไหม
ผมครับ
โค้กอยู่ไหนนะ
ไหนบอกว่าใส่ตู้เย็นไปแล้ว
ผมใส่แล้วนะ
งั้นเอาไอติมก็ได้ครับ
ใช่ใช่
ใช่
ช่องแช่แข็งมีโค้กค่ะ
เธอจะซ่อนไว้กินคนเดียวเหรอร้ายนะเรา
เปล่านะ
เอามาเลย
ฟังผมก่อนครับ ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว การใส่โค้กในช่องแช่แข็งอาจทำให้เกิดระเบิดได้ มีเหตุผล2ประการ ประการแรกหลังจากการแช่แข็งปริมาตรของน้ำจะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเพิ่มความดันภายในขวด ประการที่2ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายในโคลาจะถูกปล่อยออกมาหลังจากที่กลายเป็นน้ำแข็ง หากเปิดโค้กในเวลานี้คาร์บอนไดออกไซด์อาจพุ่งออกมาภายใต้ความกดอากาศสูงทำให้เกิดระเบิด และทำให้คนรอบข้างได้รับบาดเจ็บด้วย หากเมื่อกี้เปิดโค้กนะ อาจจะ
ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะหมีซน
ผมจำได้ว่าใส่แค่แช่เย็นนะ
ไม่ใช่หมีซน งั้นเป็นใครกันนะ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ